สำหรับหลายคนที่ทุกข์ทรมานจากโรคกรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ ไม่ดีขึ้นสักทีมีคำแนะนำอย่างไรบ้าง
เราต้องทราบก่อนว่า 4 ต้นตอของการเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราจะได้ไม่ทำต้นตอที่1ครับคือกระเพาะของเราเนี่ยระบบย่อยมันอ่อนแอลง พอระบบย่อยอ่อนแอลงปั๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ อาหารตกค้างนานก็เกิดแก๊สนะครับพอปล่อยไปนานๆปุ๊บเยื่อเมือกในกระเพาะมันจะบางลงสุดท้ายเราจะมีอาการแสบร้อนท้อง แล้วก็เป็นโรคกระเพาะตามมาอีก
ครับ
นะครับประเด็นที่2ครับต้นตอที่2นะครับก็คือเรื่องของท้องผูกขับถ่ายไม่ดี พอท้องผูกเกิดอะไรขึ้นครับอุจจาระที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ มันจะเกิดแก๊สครับและแก๊สตัวนี้เป็นแก๊สพิษนะฮะมันจะทำให้เราจุกแน่นท้องรวมกับกระเพาะที่มีลมอยู่แล้วด้วย เรายิ่งไม่สบายท้องยิ่งอืดยิ่งจุกยิ่งแน่น อาหารยิ่งไม่ย่อยครับนะฮะอันที่3ครับคือความเครียดครับ
ครับ
ความเครียดสำคัญมากเพราะทุกครั้งที่เราเครียดนะครับมันจะลงกระเพาะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะเครียดแล้วลงกระเพาะคือ
ครับ
พอเราเครียดปั๊บเนี่ยมันจะกระตุ้นให้น้ำย่อยในกระเพาะมันหลั่งออกมา
ครับ
แต่เราไม่ได้กินอาหารไงครับเพราะฉะนั้นพอน้ำย่อยหลั่งออกมาปั๊บมันย่อยอะไรครับมันย่อยเนื้อเยื่อในกระเพาะเราครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกระเพาะของเรามันก็จะบางลงเรื่อยๆสุดท้ายเกิดเป็นแผลนั่นเองครับนะฮะอันสุดท้ายอันที่4เลยนั่นคือเรื่องอาหารการกินครับ
ครับ
ถ้าเราคุมเรื่องอาหารการกินที่ดีได้อาหารแปรรูปกินได้ครับแต่กินให้น้อยอย่ากินทุกมื้ออย่ากินทุกวัน
ครับ
นะครับอาหารปิ้งย่างทอดกินให้น้อยครับเพียงแค่นี้ครับถ้าเราจัดการ4เรื่องนี้ได้กรดไหลย้อน ผมบอกเลยครับมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็หายครับ